55 ปีไม่ใช่ตัวเลขแค่ของเวลา แต่คือความไว้วางใจที่ลูกค้าและเกษตรกร มอบให้เราอย่างยาวนาน
หมาแดงไม่ได้มีแค่อดีตที่ดี แต่มีอนาคตที่ชัดเจนค่ะ
ตลอดระยะเวลา 55 ปีนะคะ หมาแดงยืนหยัดในบทบาทที่เป็นเพื่อนแท้เกษตรกรไทย เราก้าวสู่ปีที่ 56 อย่างมั่นคงและยั่งยืนในฐานะพันธมิตรที่ลูกค้าและเกษตรกรสามารถให้ความไว้วางใจได้ในสโลแกนที่เรา สะท้อนจุดยืนอย่างชัดเจนของเราว่าคุณภาพเต็ม เปอร์เซ็นต์ครบ ไม่ปลอมปน ไม่โกงเกษตรกรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีในโอกาสที่หมาแดงจะขึ้นปีที่ 56 นะครับ แล้วก็มีผู้สืบทายาทได้อย่างที่น่าชื่นใจจริง ๆ มาช่วยคุณแม่เป็นกำลังสำคัญของบริษัท แล้วก็พวกเราทุกคนก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ แสดงความยินดีอีกครั้งครับ
สุดท้ายนี้ค่ะเยลก็ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่สละเวลามาร่วมเดินทางแล้วก็ฉลอง 55 ปีในวันนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้เชื่อมั่นได้ว่าบริษัทนะคะ จะยืนอยู่เคียงข้างคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็เกษตรกรชาวไทยนะคะ แบบนี้ตลอดไปค่ะ